อะไรที่ทำให้รถคันนี้ล้ำยุคเกินกว่าสมัยของมัน นี่ไม่ใช่แค่คำถามธรรมดาแต่มันคือคำถามที่แฟนรถทั่วโลกยังคงพูดถึง เมื่อพูดถึง Honda Legend รถซีดานระดับเรือธงของ Honda ที่หลายคนอาจเคยเห็นแต่มีน้อยคนที่เข้าใจว่าแท้จริงแล้ว รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมา ก่อนเวลาของอุตสาหกรรมยานยนต์หลายปี วันนี้เราจะพาคุณย้อนดูเรื่องราวทั้งหมดของ Honda Legend ตั้งแต่แนวคิดการออกแบบเทคโนโลยีสมรรถนะจริงในปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงมุมมองตลาดประเทศไทยว่าทำไมรถคันนี้ถึงถูกเรียกว่า รถที่ล้ำยุคเกินกว่าสมัยของมันจริงๆ Honda Legend ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่รถซีดานหรูธรรมดา แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ว่า Honda สามารถแข่งขันกับแบรนด์ยุโรประดับหรูได้ ในช่วงเวลาที่ตลาดรถหรูถูกครองโดย Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Lexus Honda เลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่งพวกเขาไม่ได้เน้นแค่ความหรูแต่เน้น เทคโนโลยีแห่งอนาคต Legend คือรถที่ Honda ใส่ทุกอย่างที่บริษัทมีลงไปทั้งวิศวกรรมความปลอดภัยและระบบขับเคลื่อนใหม่ๆจนมันกลายเป็นเหมือนห้องทดลองเคลื่อนที่ สิ่งแรกที่ทำให้ Honda Legend แตกต่าง คือแนวคิดของระบบขับเคลื่อนไฮบริดขั้นสูงในขณะที่หลายแบรนด์ยังใช้ไฮบริดเพื่อประหยัดน้ำมัน Honda กลับใช้ไฮบริดเพื่อเพิ่มสมรรถนะ รถรุ่นใหม่ใช้เครื่องยนต์ วี หก ขนาดประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดหก ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าหลายตัว สร้างพลังรวมระดับเกือบ สี่ร้อย แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ SHAWD ซึ่งสามารถกระจายแรงบิดไปแต่ละล้อได้แบบอิสระ ลองคิดดูว่าในยุคที่รถส่วนใหญ่ยังใช้ เอ ดับเบิลยู ดี แบบกลไก Honda กลับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าควบคุมล้อหลังแยกซ้ายขวา นั่นหมายความว่ารถสามารถช่วยหมุนรถเข้าโค้ง ได้เองทำให้การเข้าโค้งนิ่งและแม่นยำเหมือนรถสปอร์ต นี่คือเทคโนโลยีที่หลายแบรนด์เริ่มนำมาใช้จริงจังในช่วงหลังปี สองพันยี่สิบ แต่ Honda ทำไว้ก่อนหน้านั้นหลายปีแล้ว เมื่อคุณขับ Honda Legend ความรู้สึกแรกไม่ใช่ความแรงแต่คือความเงียบห้องโดยสารถูกออกแบบให้เก็บเสียงระดับรถหรูยุโรป วัสดุภายในเน้นความพรีเมียมเบาะหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันนวดในบางรุ่น ทำให้ประสบการณ์การนั่งคล้าย First Class มากกว่ารถยนต์ทั่วไป สิ่งที่ทำให้ Legend ล้ำยุค จริงๆ คือระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ Honda Sensing รุ่นขั้นสูงซึ่งสามารถควบคุมพวงมาลัยเร่งและเบรกในบางสถานการณ์ได้นี่คือระดับเทคโนโลยีที่ปัจจุบันเรียกว่า Level สาม Autonomous Driving ซึ่งในปีที่เปิดตัวถือว่าเหนือกว่ารถหลายรุ่นในตลาด ในปี สองพันยี่สิบหก แนวคิดนี้กลายเป็นเรื่องปกติรถใหม่เริ่มมีระบบช่วยขับมากขึ้น แต่ Honda Legend ทำสิ่งนี้ก่อนที่ผู้บริโภคจะพร้อมเสียอีก และนี่คือเหตุผลสำคัญที่รถคันนี้ไม่ประสบความสำเร็จเชิงยอดขายเท่าที่ควร มันไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่ดี แต่มันดีเกินไปสำหรับยุคนั้น ตลาดรถหรูส่วนใหญ่ซื้อจากภาพลักษณ์แบรนด์ มากกว่าเทคโนโลยีแม้ Legend จะมีระบบขับเคลื่อนล้ำกว่าแต่โลโก้ Honda ยังถูกมองว่าเป็นแบรนด์รถทั่วไป ผู้ซื้อระดับหรูจำนวนมาก จึงยังเลือกแบรนด์ยุโรป แต่เมื่อเวลาผ่านไปคนเริ่มย้อนกลับมามองว่า Honda Legend คือรถที่กล้าทดลองสิ่งใหม่ก่อนใคร ในด้านสมรรถนะปี สองพันยี่สิบหก หากประเมินตามสเปคระบบไฮบริด วี หก ที่ให้กำลังใกล้ สี่ร้อย แรงม้าอัตราเร่งถือว่าอยู่ในระดับรถสปอร์ตซีดาน สามารถเร่งได้อย่างนุ่มนวลแต่ต่อเนื่อง แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้การออกตัวเร็วทันทีโดยไม่มีอาการรอรอบเครื่องยนต์ จุดเด่นอีกอย่างคือการควบคุมรถระบบ SHAWD ไม่ได้แค่ช่วยการยึดเกาะแต่ยังทำให้รถขนาดใหญ่รู้สึกเล็กลงเวลาขับในโค้ง ผู้ขับจะรู้สึกว่ารถตอบสนองพวงมาลัยไวและมั่นคง สิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะเป็นรถแรงแต่ยังประหยัดน้ำมันได้ดีระบบไฮบริดสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตร ลิตรตามมาตรฐานทดสอบญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถระดับนี้ เมื่อพูดถึงตลาดประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก Honda Legend ไม่ใช่รถที่ขายอย่างแพร่หลายเหมือน Civic หรือ Accord เพราะมันอยู่ในกลุ่ม Luxury Flagship ซึ่งราคาสูงและนำเข้าเป็นหลัก หากประเมินจากราคาตลาดญี่ปุ่นที่เริ่มต้นราว สามจุดหนึ่ง ล้านบาท และภาษีนำเข้าในภูมิภาคราคาในไทยอาจอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับการนำเข้าและสเปคอุปกรณ์ นั่นทำให้ Legend กลายเป็นรถสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่าง ไม่ใช่แค่ความหรู เมื่อเทียบกับรถหรูยุโรปในช่วงราคาเดียวกัน จุดเด่นของ Legend คือความน่าเชื่อถือและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่า Honda มีชื่อเสียงด้านความทนทานทำให้ผู้ใช้บางกลุ่มมองว่ามันคือ Luxury แบบใช้งานจริงได้ทุกวัน ดีไซน์ภายนอกของ Legend ก็สะท้อนแนวคิดล้ำยุคเช่นกันกระจังหน้า Diamond Pentagon พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Jewel Eye ให้ภาพลักษณ์พรีเมียมแต่ยังดูสปอร์ต แตกต่างจากความหรูแบบอนุรักษ์นิยมของคู่แข่ง ภายในรถเน้นความเรียบหรูแบบญี่ปุ่น ไม่พยายามโชว์ความหรูเกินจำเป็น แต่ใช้เทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสบการณ์ เช่นหน้าจอดิจิทัลระบบเสียงรอบทิศทาง และระบบช่วยขับที่ทำงานเบื้องหลังอย่างเงียบๆ นี่คือปรัชญาที่ทำให้ Legend แตกต่าง ความล้ำยุคที่ไม่จำเป็นต้องดูหวือหวา ในปี สองพันยี่สิบหก เมื่อโลกกำลังเข้าสู่ยุครถไฟฟ้า หลายแนวคิดของ Honda Legend กลับกลายเป็นมาตรฐานใหม่เช่น การใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยควบคุมการทรงตัว การขับเคลื่อนแบบ Torque Vectoring ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ การผสมผสานความแรงกับความประหยัด สิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานของรถยุคใหม่ พูดง่ายๆ คือ Legend เหมือนสะพานเชื่อมระหว่างยุครถน้ำมันกับยุครถไฟฟ้า อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มันพิเศษ คือความสมดุลรถหลายคันเลือกทางใดทางหนึ่งระหว่างความสบายหรือความสปอร์ต แต่ Legend พยายามทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน คุณสามารถขับแบบนุ่มเงียบเหมือนรถผู้บริหาร หรือกดคันเร่งแล้วได้แรงดึงแบบรถสปอร์ต โดยที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยควบคุมทุกอย่างให้ปลอดภัย ในประเทศไทยรถลักษณะนี้อาจไม่ใช่ตัวเลือกยอดนิยม เพราะตลาดนิยม เอส ยู วี มากกว่าแต่สำหรับคนรักซีดานระดับเรือธง Legend คือรถที่ให้ประสบการณ์ต่างจากรถทั่วไปอย่างชัดเจน และนี่คือคำตอบของคำถามตั้งแต่ต้น อะไรที่ทำให้รถคันนี้ล้ำยุคเกินกว่าสมัยของมัน ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ ไม่ใช่แค่ความหรู แต่คือแนวคิดทั้งหมดของรถคันนี้ Honda ไม่ได้สร้าง Legend เพื่อแข่งขันในวันนี้ แต่สร้างมันเพื่ออนาคต และเมื่อเวลาผ่านไปโลกยานยนต์ก็เริ่มเดินตามแนวทางเดียวกับที่ Honda เคยลองไว้ก่อนแล้ว ในปี สองพันยี่สิบหก Honda Legend อาจไม่ได้เป็นรถที่เห็นบ่อยบนถนนไทย แต่สำหรับคนที่เข้าใจเทคโนโลยีรถยนต์ มันคือหนึ่งในรถที่พิสูจน์ว่าบางครั้งความล้ำสมัยไม่ได้ถูกตัดสินในวันที่เปิดตัว แต่มันถูกพิสูจน์ในอีก สิบ ปีต่อมา และนั่นคือเหตุผลที่ Honda Legend ไม่ใช่แค่รถซีดานหรู แต่มันคือรถที่เกิดมาเร็วเกินไปสำหรับโลกใบนี้